Mind your manner ไม่มีมารยาท Mind your own business ไปยุ่งกับธุระของตัวเองเหอะ อย่ามายุ่งกับฉันเลยนะคะ หรือพูดสั้นๆได้ตามนี้ <laughs> ถือว่าพี่นำเสนอสำนวนนะคะ สำนวนคำที่เขาพูดกันตลอดตลอด Mind นะคะ เป็น verb นะคะ แปลว่าใส่ใจนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่บอกเราไม่ได้พูดเป็นคำๆนะ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องฟังให้เข้าใจก่อนนะคะ การสนทนาหรือ conversation เนี่ย พี่เริ่มแล้วนะ เริ่มที่จะนำเสนอให้น้องๆเข้าใจ ต้องพูดให้เข้าใจ พูดให้ถูกต้อง สื่อความหมายให้ดีว่าอะไรเป็นประโยคธรรมดา ฟังให้รู้เรื่องว่าเป็นสำนวนเขาด่าหรือชมเรานะคะ เราถึงจะเลิศ ขอบคุณน้องๆที่ติดตามชมและกดไลค์กดแชร์พี่มาตลอดนะคะ ฝึกการพูดเขียนและการสนทนาแบบสากลกับพี่นะคะ